สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ผมน้าโยครับ ตอนนี้น้าโยอยู่ฟาร์มใหญ่ทางอำเภอวังหินครับ วันเสาร์ที่ 19 สิงหาคม ปี 66 ครับพี่น้อง บรรยากาศใกล้สิค่ำแล้วครับพี่น้อง น้าโยปล่อยแพะลงสนามครับพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้น้าโยมางานขาวดำครับ มาส่งป้าอ้วนมื้อสุดท้ายครับพี่น้อง น้าโยเพิ่งกลับมาจากวัดครับ ซึ่งเพิ่นก็อายุส่ำน้าโยล่ะครับ 50 ปี ก็ขอแสดงความเสียใจครับกับครอบครัวป้าอ้วนนำเด้อครับ นี่ครับบรรยากาศสีค่ำๆ ครับพี่น้อง ครับ หลังจากออกจากงานน้าโยก็มาถ่ายทำให้เบิ่งครับ มื้อเช้านี่น้าแหววเป็นคนถ่ายครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศแชมป์ฟาร์มครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้น้าแหววใส่ชุดให้ทองอุไรครับพี่น้อง หลังจากน้าแหววเพิ่นถ่ายคลิปอยู่ที่คอกในโรงเรือน เพิ่นก็ปล่อยลงมาสนามครับ แพะที่อยู่ในสนามยืนงงครับพี่น้อง แนมทองอุไรอยู่ตั้งโดนครับว่ามันคืออิหยังครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นงงครับ เห็นทองอุไรใส่กระโปรงแดงครับพี่น้อง มันคือหยังน้อเพิ่นว่า เพิ่นหยุดยืนแนมโดนเติบครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับ ทองอุไรก็ ขังไว้สองตัวมื้อเช้าครับ ซึ่งเป็นแพะ รุ่นราวคราวเดียวกันกับทองอุไรครับใหญ่กว่าทองอุไรหน่อยหนึ่งครับ เป็นตาฮักครับพี่น้องหน้าตา คล้ายๆ ทองเพิ่มครับพี่น้อง ซึ่ง พี่น้องเพิ่นก็ตั้งชื่อให้หลายครับ จักสิเอาชื่อใดบอกบ่ทันถืกครับพี่น้อง เพิ่นตั้งมาก็มี ทองกวาวครับ ทองขาวครับพี่น้อง ฝอยทองครับ แล้วก็ทองคำครับ จักสิเอาชื่อใดดีน้อครับนี่ น้าแหววกับน้าโยคิดอยู่ครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับพี่น้อง ดูทองอุไรเพิ่นกะ ร่าเริงครับเพิ่นมีสนามแล่นเล่นกว้างครับพี่น้อง มีหมู่มีฝูงเนาะครับเนาะ บ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่สัตว์ก็ ต้องการอิสรภาพล่ะครับพี่น้อง ทองอุไรครับพี่น้อง แล่นเป็นในหมู่ในฝูงครับพี่น้อง โอ้ย ครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับพี่น้อง หมู่พาแล่นก็แล่นครับพี่น้อง ทองอุไร ครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยน้าโยสิเอาเข้าคอกครับพี่น้อง ครับพี่น้องแล่นเข้าคอกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เอาหัวอาหารมาโรยล่อเพิ่นไว้ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้น้าแหววกะเอาหัวอาหารโรยเพิ่มให้เพิ่นอีกครับพี่น้อง ครับ ค่ำแฮงแล้วครับพี่น้อง แต่แดดยังฮ้อนอยู่ครับ นี่ครับ กำลังกินหัวอาหารครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สนามหญ้านี่ยังรกอยู่ครับ ลุงลาวบ่มีเวลาตัดครับ ลุงลาวดำนาครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ครับพี่น้อง กินหัวอาหารครับ อากาศสองสามมื้อนี่ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าโย ชาแนล หน่อยเด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ